กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย มีเงินใช้ ไม่หมดไม่สิ้นนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ รถยนต์คันนี้นะคะที่เราคัดสรรมานำเสนอเป็นรถมือสองค่ะ Mitsubishi Triton Cab เครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ราคาเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ รถปี ศูนย์ห้า ค่ะ แต่ว่าได้แจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์หก เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำ และที่สำคัญนะคะ ก็คือเครื่องดีเซลนี่แหละค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ได้ราคานี้ไปใช้คือคุ้มนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ภาษีพรบ หกเก้า เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ ฟิล์มติดใหม่รอบคันให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สนใจทักคุยและนัดหมายเข้าดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า โดยตรงจากผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลย แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า